สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้ขับรถมาจากคำชะโนดนะครับ มาถึงลำห้วยแห่งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามาเจอของมักครับ มาเจอของชอบ มาเจอของชอบของมักผมเลยนะครับ นั่นก็คือยอนะครับอยู่ยอสะดุ้งใหญ่เขาเห็นห่างเห็นหยังไว้นั่งย่างคักครับ ก็เลยสิเก็บภาพบรรยากาศห่างข้าเจ้าไปฝากนะครับ เดี๋ยวเขาจะได้เอากลับไปเฮ็ดที่บ้านบ้างนะครับ สุดยอดเลยครับผมนี่ครับ ที่ลำห้วยแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ใต้คำชะโนดเนี่ย โอ้โห มียอใหญ่ ๆ แล้วเป็นที่พักด้วยนะครับ เป็นที่พัก เป็นที่พักข้าเจ้าพัก เวลาป่าลงนะครับ ตึกป่า โอ้คักขนาดครับไอ้น้อง สุดยอดเลยครับเบิ่งนะครับห่างสะดุ้งข้าเจ้านะครับแต่นี่ก็ว่างอยู่ก็มีนะครับ ว่างอยู่ในน้ำข้าเจ้าบ่ได้มายก นะครับ ใช้แล้ว แบบ วิธีการแบบคานงัดนะครับ การงัดตอไม้ขึ้นสูงๆครับ โอ้โหบ่แม่น ใหญ่มากนะครับยอนะครับผม นี่ครับ เป็นที่พักเป็นเพิงเป็นอะไรอย่างดีเลย เดี๋ยวต้องเอาไปทำบ้างนะครับ คลาสสิกมากนะครับ สวยครับสวย นี่ครับริมฝั่งแม่น้ำเลยนะครับ อยู่ด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มี นะครับ เป็นเป็นค่ายของเขาเลยนะครับนี่ ครับ มีที่พักมีหลังคาอะไรเรียบร้อยนะครับ มายกนะครับ แล้วก็จะมีที่ตักปลาพร้อมนะครับผม ครับที่ตักปลายาวๆเลยนะครับ นี่นะย่อเขาเจ้ากันอยู่ในน้ำอยู่ครับตอนนี้ครับ ใส่ไม้ไผ่เป็นล่ำเลยนะครับเห็ดขามันนะครับ ใหญ่ขนาดครับ นะครับ ดูตัวอย่างของย่อพื้นนะครับผม โอ้ใหญ่ขนาดเอาไม้ไผ่เป็นลำเลยนะทำขาสะดุ้ง เชือกดึงใส่สะพานพี่ครับ ขึงไว้ครับยานมันลมพัดปลิวไปเนาะ โอ้ คักขนาดครับคลาสสิกขนาดเดี๋ยวต้องไปหัดเฮ็ดแล้วครับ มาเฮ็ดเงินเวลา เวลาจะยกนี่ก็สาวเสือกอยู่ข้างหลังเลยนะครับเนาะ ดึงเสือกข้างหลังเนี่ยดูแล้วผมเบิ่งแล้วดึงเสือกเพื่อให้มันดึงคานงัดลงมานะครับ คานงัดขึ้นสูงๆนะครับนี่ดึงลงดึงเชือกด้านหลัง แล้วยอมันก็ยกขึ้นเนาะมันก็ที่ยกขึ้นนะครับเนาะ ก็ตักเอาปลานะครับโอ้บรรยากาศคักขนาดครับไอ้น้อง เขาเจ้ายังอยู่เลยครับนั่น โอ้ครับอยู่ใกล้ๆที่เห็นเรือชาวบ้านนางสิดเบ็ดอยู่ครับ นะครับนั่น นางสิดเบ็ดอยู่ตรงนั้นครับ ปลาน่าสิหลายครับตรงนี้มันอยู่ทางใต้คำชะโนดนะครับเนาะ เป็นแหล่งน้ำที่ชุ่มน้ำ ปลากระสีลงมาโฮมอยู่แล้วผมว่า นี่ครับอันนี้คือฝั่งสะพานทางนี้นะครับด้านบนเนาะ โอ้ผมสิเอาไปเฮ็ดนะเขาเจ้าครับคักขนาดครับ เฮ็ดแบบถาวรเลยเพราะบ้านผมก็มีแหล่งน้ำครับ ที่ผมลงไปตึกปลายามคืนอยู่ครับผม โอ้สะดุ้งเขาเจ้านี่ไม้ไผ่เป็นลำเลยครับขามัน ใหญ่ขนาดนี้ครับที่ได้ปลาตัวใหญ่บนเรือแล้วครับว่าเป็นสนามฟุตบอลไหม ขนาดของสะดุ้ง เดี๋ยวครับพูดแต่ตัวดอกถึงจังหวะก็จะยกพอดีแล้วก็จะเอาลงครับนะ โอ้ นะครับเป็นแบบคานงับเลย เดี๋ยวเพิ่นปล่อยยอลงเลยครับปล่อยยอลงน้ำแล้วครับ โอ้ยอยากเจอจังหวะเขาเจ้ายกขึ้นเลยเนาะ แต่เขาเจ้าแชร์โดนซ้ำใดครับ ตรงบ้านแล้วนะครับเมื่อกี้เอาสะดุ้งลงดังป้งหมด ที่แชร์อยู่ในน้ำนี่ก็หลายแต่เขาเจ้ายังบ่ละกู้ขึ้นนะครับ เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งหนึ่งก็โอ้คัก ขนาดครับ คักขนาดเลย ลำห้วยเขาเจ้า ครับจะเป็นถ้ำคล้ายๆแถวบ้านผมก็บ่ได้กว้างปานใดนะครับเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดยอยักษ์ใหญ่ โอ้ไม้ไผ่เป็นลำเลยครับ อันนี้ อันนี้ขาหักนะครับบ่มีสะดุ้งแล้วตัวนี้ ครับเดี๋ยวคงจะซ่อมนะครับเนาะเบิดหน้าปลาลงแล้วบ่เขาจะเอาขึ้นแล้ว มองนี่ก็คักครับมองนี่ก็ได้ ไปสิได้ทำเลคักๆปลามากก็ถือโอ้นอนไกวเปอยู่พู้นครับ เขาเจ้ายังมาตึกปลาอยู่เด้อนะไกวเปอยู่ในศาลาน้อย โอ้ขาหักก็มีครับหลายอันแล้ว ตัวใดที่ยังใส่ได้เขาเจ้าก็ยังมาเฝ้า เขาเจ้าก็ยังมาเฝ้าอยู่ครับเบิ่งสีน้ำแล้วปลาเป็นตาหลายขนาดครับพี่น้องเพราะว่าทุ่งนาอยู่ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังกันคู่ห้วยนี่ก็ยังมีน้ำขังอยู่ครับ โอ้สุดยอดครับบรรยากาศแจ๋วขนาดเลยครับแถวนี้ ผมครับโอ้ผมยืนถ่ายอยู่สะพานครับ มีแต่ยอคักๆเลยตรงนี้ ปลาก็สิอยู่ตรงสะพานนะมันเย็นนะมันลมมันลม นี่ครับเป็นสะดุ้งเป็นยอคักๆเลย เห็นเขาจะเอาลงเมื่อกี้นะพอดีครับโอ้สุดยอดขนาด สะออนสะออนครับมากมากมากครับผมครับครับบรรยากาศโอ้ยคักปานหยังครับผม เดี๋ยวครับเพิ่นยกสะดุ้งลงอีกแล้วโอ้ แสดงว่าเพิ่นยกขึ้นเมื่อกี้นี่ผม ไปถ่ายฟังนั่นก่อนบ่เห็นเลยครับบ้านหลังนั้นเพิ่นยกขึ้นเอาลงมาอีกแล้วกินเอาหน้าปลาบอนอยู่นะครับ โอ้แจ๋วขนาดเลยเป็นตาปลาลายครับจะเป็นท่ามครับผม ตัวนี้หน้าเขาเจ้าคือบ่ยกนี่อยู่ในน้ำใกล้ๆผม เขาว่างไว้อยู่ครับ เบิ่งหม้องใส่ปลาเขาเจ้าเงียบแยงยาวๆเลยครับ มืออาชีพอีหลีครับเบิ่งมีหม้องนอนพร้อม เป็นเถียงอย่างนอนอย่างคักเลยครับ ใส่ไม้ไผ่เป็นประโยชน์ครับผม มีกระติกเด้มีกระติกใส่น้ำ สงสัยให้มันถ่วงให้มันหนักครับผมตรงปลายมันนะครับ ติกใส่น้ำ โอ้ใส่หลอกดึงเลยครับผม เป็นหลอกอยู่ตรงปลายจะเป็นลอกกลมๆนะครับ เราก็เบิ่งไว้เราเอาไปเฮ็ดนะครับไป ไปเฮ็ดคือเขาเจ้าครับผมบ่เฮ็ดใหญ่ปานนี้ดอกครับแต่ว่า สิออกแบบคล้ายๆเขาเจ้าครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็คักขนาดครับม่วนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ เบิ่งสะดุ้งใหญ่เบิ่งห่างสะดุ้งครับ ห่างสะดุ้งคักๆเลยขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ wangkham family ครับขอบคุณครับผม สุดยอดครับชื่นชม